คณะศิลปิน ต่างๆหมอลำซึ่ง เป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่ยิ่งใหญ่ของชาวอีสาน พี่น้องสื่อมวลชน ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักครับ ต้องกราบขอบพระคุณทางมหาวิทยาลัยขอนแก่นที่ให้เกียรติผมได้มีโอกาสมาร่วม ในการสนับสนุนการจัดงาน ซึ่งเป็นงานที่ดีๆของชาวอีสาน
ศิลปะการแสดงพื้นบ้านจึงนำพาให้เมืองขอนแก่นเป็นแหล่งรวมอันทรงคุณค่าศิลปินหมอลำ ในวาระครบรอบ หกสิบ ปี มหาวิทยาลัยขอนแก่น หกสิบ ปีแห่งการสร้างสรรค์และพัฒนาเพื่อสังคม หกสิบ ปีแห่งความภาคภูมิใจในการสืบสานและอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรม และประเพณีอันทรงคุณค่าของชาวอีสานสืบมา มหาวิทยาลัยขอนแก่น ร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัด เทศบาลนครขอนแก่น และชมรมหมอลำเรื่องต่อกลอน หน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน ได้ถือโอกาสวาระพิเศษนี้ครบรอบ หกสิบ ปี มหาวิทยาลัยขอนแก่น จัดมหกรรมการแสดงหมอลำที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งปี หมอลำเฟสติวัล สองพันยี่สิบสาม รวมสุดยอดคณะหมอลำ ยี่สิบสี่ คณะ พร้อมใจกันมาสร้างความสุขและความบันเทิงให้กับพี่น้อง ในช่วงเปิดฤดูกาลใหม่ของปี ขนกองทัพพระเอกนางเอก ดาวเด่นของวง และเหล่าแดนเซอร์ และทีมงานกว่า หนึ่งพัน คน ด้วยความหวังเป็นอย่างยิ่งว่า กิจกรรมนี้จะกระตุ้นเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่สำคัญ รวมถึงการสนับสนุนให้ศิลปะการแสดงหมอลำได้เผยแพร่สู่สากลต่อไป
ขอเสียงปรบมือกับ